สวัสดีครับเพื่อนๆ และก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ทุกท่านด้วย วันนี้นะครับ 13 ตุลาคม 2564 นะครับ คนเกษตรมือใหม่ครับผม ก็จะมาติดตามดูทุเรียนชะนีไข่นะครับ ที่ได้ทำการปลูกไว้2ต้นนะครับ ที่สวนนี้นะครับ ปลูกไปเมื่อวันที่ 25 สิงหาคม 2564 นะครับ วันนี้ก็ 13 ตุลาคมนะครับ 2564 นะครับ ก็ประมาณ น่าจะ 1 เดือนเดือนครึ่งนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วก็ได้ทำการอัปเดตไปแล้วนะครับเพื่อนๆวันนี้มาดูกันอีกทีนึงครับ นี่นะครับ วันนี้เขาก็แตกยอดดีนะครับเพื่อนๆเมื่ออัปเดตรอบที่แล้วก็ ยอดยังปริๆนะครับยอดเพิ่งขึ้นมา วันนี้เขาก็ ขึ้นมายาวแล้วนะครับ ออกมายาวแล้วนะครับเนี่ยก็มี ทุกกิ่งนะครับเพื่อนๆออกทุกกิ่งทุกก้านนะครับนี่ออกมาแล้วนะครับ เนี่ยก็ถือว่า โอเคสมบูรณ์ดีนะครับ ใบไม่มีร่วงไม่มีหล่นนะครับ ก็ถือว่าปกตินะครับ ที่ทำการปลูกไปก็ เนี่ยไม้ที่ผมปักไว้นี่ก็เสมอนะครับ เสมอกับต้นนี้อันนี้ก็สูงขึ้นมานิดนึง ยอดเขาเพิ่งแทงขึ้นมานะครับเพื่อนๆไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับเพื่อนๆต้นนี้ก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ส่วนสแลนนี่ก็ครบ2 เดือนก็จะเอาออกนะครับ อีก2 อาทิตย์ก็จะนำออกนะครับเพื่อนๆเนี่ยที่บังแดดนะครับ ไปดูต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้นะครับเพื่อนๆต้นนี้ โอ้ต้นนี้รู้สึกจะ เร็วจะไวนะครับ ก็แตกยอดนะครับ แตกยอดรอบที่แล้วก็ แตกยอดออกมา วันนี้ก็ขึ้นมาอีกทีหนึ่งแล้วครับ ต้นนี้นะครับเพื่อนๆต้นนี้ตอนที่ปลูกนะครับ ก็ ยอดเขาจะต่ำกว่าไม้นิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็สูงขึ้นมา เลยไม้ขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ประมาณ 3-4 ประมาณ5 เซนนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ10 เซนถ้าจะบวกกับที่ตอนปลูกใหม่ๆนะครับ เพื่อนๆนี่นะ นี่ครับนี่ครับ ก็ถือว่า แต่ต้นนี้นะครับต้นนี้ รู้สึกว่าจะเร็วจะไวกว่าต้นนั้นนะครับ เพื่อนๆการกิ่งก้าน จะยาวเร็วนะครับ เนี่ย เขาแตกออกมายาวเร็วมากนะครับ ดูแล้วนะครับ นี่ลาใบจุด <laughs> เดี๋ยวก็หายนะครับเดี๋ยวก็หาย วันนี้นะครับเพื่อนๆวันนี้ ในเมื่อเขาออกมาอย่างนี้แล้วนะครับเพื่อนๆดูนะครับ กิ่งเขาเนี่ยกิ่งอย่างเงี้ยถ้าเขานี่นะครับถ้าเขาถ้าทิ้งดิ่งลงมาเนี่ยทิ้งดิ่งนะครับ ก็จะตกประมาณนี้นะครับ แต่รากเขาก็ยังคงไม่ออกมาขนาดนี้หรอกครับ เพราะว่าเขายังเล็กอยู่นะครับ นี่ครับรากเขาก็อยู่ประมาณแถวนี้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆดูรากนะครับเนี่ย รากโผล่นะครับเพื่อนๆนี่ผมปล่อยรากลอยอย่างนี้นะครับนี่ ราก <laughs> แต่ก็ทำพวกนี้ปกไอ้ ทับไว้บังแดดให้เขานิดนึงนะครับ นี่ครับเอาวันนี้ผมจะ ยังไงก็ได้มาแล้วนะครับก็ดูท่าเขาแล้วก็จะขยายโคนนะครับขยายโคกให้เขานะครับเพื่อนๆส่วนต้นก่อนก็ยังไม่ทำนะครับวันนี้จะขยายให้นะครับเพื่อนๆ เนี่ย สิ่งที่ผมนำมาวันนี้นะครับเรียบร้อยเตรียมการไว้แล้วนะครับ เมื่อเช้าก็มาแต่เช้านะครับ นี่ครับดินส่วนผสม ก็เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆนี่คือดินเหนียวลูกรังนะครับลูกรังเนี่ย ลูกรังเป็นเกล็ดแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะที่ผมมาสเปรย์ไว้ที่สวนนะครับนี่นะ ผสมดินออกดินเหนียวแล้วก็ทรายปนนะครับนี่ นะครับมีทรายนะครับเพื่อนๆนี่นะ นี่แหละออกลักษณะทรายนะครับทรายแดง ส่วนกองนี้ก็จะเป็น ปุ๋ยดินหมักนะครับดินหมักใบมะขามผมนะครับนี่นะครับ นี่นะ ที่ผมจะต้องทำโคนให้เขาวันนี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับประมาณนี้แล้วมีอีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆที่ผมเตรียมมาก็คือหนึ่งนี่นะครับ ก็จะเป็นใบก้ามปูนะครับที่อยู่ที่แถวแถวบ้านนะครับอยู่ที่สวนนะครับ มันจะมีต้นก้ามปูผมก็ไปนำมานะครับ ก็จะทำสลับกันไปนะครับนี่นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องถอนหญ้าก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวต้องถอนหญ้ารอบๆคนเนี่ยรอบๆนี่นะครับ ส่วนหญ้าข้างบนไม่นำออกนะครับผักบุ้งเนี่ยผักบุ้งพวกนี้ดีนะครับเนี่ยผักบุ้งปล่อยเลยเขาปล่อยเขาอยู่อย่างนี้ครับ ก็จะเสริม ด้านข้างนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมถอนหญ้าก่อนนะครับเพื่อนๆ ถอนหญ้าแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะ ผมถอนหญ้ารอบๆแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเนี่ย ถอนหญ้าออกแล้วนะครับ ก็ถอนประมาณนี้ครับเพื่อนๆ เนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตนะครับ ผมจะมีส่วนผสมหลายอย่างนะเป็นเศษกระเบื้องอย่างเงี้ยผมก็นำมานะครับนำมาผสมนะครับเพื่อนๆนี่นะอย่าเศษกระเบื้องเท่านั้นนะครับเพื่อนๆเนี่ย เกิดเศษกระเบื้องเก่าๆที่มันแตกนะครับ ก็ผสม ในโคนเนี่ยครับ <laughs> ในโคกเนี่ยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับนี่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆถอนหญ้านะครับเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้โคกเขาก็ ผมทำไว้40 เซนเนี่ยความสูงนี่ก็มันก็ยุบลงมาหน่อยนึงนะครับ นิดนึงนะครับเดี๋ยวเขาก็จะ ค่อยๆอยู่ตัวนะครับเพื่อนๆนี่นะ โคกที่180เซนนะครับเนี่ยที่ทำนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับวันนี้จะผสมดิน2กองนี้นะครับ ก็การผสมนะครับเพื่อนๆก็ไม่ยากนะครับตอนนี้ ก็จะตักนะครับตักทีละพั่วนะครับตักทีละอย่างนะค่อยๆโรยไปนะครับโรยจนรอบนะครับ รอบโคนต้นนะครับจากนั้นก็มาตักกองนี้นะครับตักสลับกันนะครับเพื่อนๆค่อยๆตักสลับกันมันก็จะผสมกันไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีหวานนะครับเนี่ย ก็จะหวานใบ ก้ามปูนะครับสลับไปด้วยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมทำก่อนนะครับ ตักก่อนนะครับเพื่อนๆ ไปตักลูกรังก่อนนะครับเพื่อนๆลูกรังก็ใส่ไปก่อนนะครับ เนี่ย ใส่ลูกรังไป รอบๆนะครับ ลูกรังเรียบร้อยนะครับอีกชั้นหนึ่งแล้วครับเพื่อนๆนี่นะ นี่นะครับ ลูกรังนะครับ ก็หมดไปครึ่งกอง <laughs> เดี๋ยวต่อไปนะครับก็จะนำดินหมักใบมะขามนะครับ รอบชั้นนะครับ อ๋อ ใส่นี่ก่อนนะครับเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวโรยนี่ก่อนนะครับเพื่อนๆโรยนี่ ใบก้ามปูก่อนนะครับเพื่อนๆนี่นะ จะโรยแบบนี้นะครับนี่นะครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เนี่ยก็จะโรยไปนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็โรยรอบๆนะครับเพื่อนๆผมจะทำอย่างนี้ นะครับ เสร็จแล้วครับเพื่อนๆนี่นะ ผมโรยใบก้ามปูนะครับเนี่ยนะครับ รอบๆทับ ดินลูกรังนะครับเนี่ย ทับรอบโคนเขานะครับเพื่อนๆนี่นะ เรียบร้อยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ เนี่ย ดินหมักใบมะขามนะครับเพื่อนๆเนี่ย ทับนะครับ ทับเลยครับ ผสม ครับ ก็ไม่ได้คลุกกันนะครับไม่ได้คลุก ผสมไปเลยนะครับเพื่อนๆ แบบนี้นะครับทำไปเรื่อยๆครับ ดินหมักเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ ทับใบก้ามปูนะครับ พอดี <laughs> ทำไม่หมดนะครับเพราะว่า ดินหมักเหลือเยอะนะครับกองใหญ่นะครับ เดี๋ยวไปใส่ต้นอื่นต่อนะครับเพื่อนๆต่อไปนะครับก็จะนำดินลูกรังนะครับมาโรยทับเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ ปิดท้ายนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ กับการทำเสริมโคกนะครับ เสริมโคกวันนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะ จากเดิมนะครับจากเดิมที่ปลูกใหม่ๆก็ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่180เซนติเมตรนะครับ เสริมวันนี้ผมก็เสริมได้ วัดแล้วก็2เมตร50เซนติเมตรนะครับเพื่อนๆเพิ่มมา70เซนติเมตรเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะ ก็วัดจากฐานนะครับวัดจากฐานชนฐานนะครับก็เส้นผ่าศูนย์กลาง2เมตร50นะครับเพื่อนๆนี่นะได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเสริมอีกนะครับก็ ผมก็จะกะจะเอาสัก3เมตรนะครับ3เมตรประมาณ3เมตรกว่าๆนะครับก็จะค่อยๆ slope ขึ้นไปนะครับก็อาจจะนำดินหรือว่าเอาดินแถวนี้ slope เดี๋ยวตอนนี้เขาก็จะต่ำลงเรื่อยๆนะครับเนี่ยพอน้ำนั่นเลยเขาก็จะยุบลงเรื่อยๆมันก็จะเป็นหลังลักษณะหลังเต่าเล็กๆนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนี่นะ นี่ผมปลูกนะครับตามคลิปที่ผมเคยปลูกไปนะครับเนี่ย สำหรับโคนต้นเขาเนี่ยก็สูงนะครับเพื่อนๆเนี่ยสูงมากสูงพอสมควรนะครับมันก็ slope ลงมานะครับ slope ลงมาก็นี่ครับเพื่อนๆดูนะครับนี่ เนี่ยมัน slope ลงมานะครับตามคลิปผมปลูกนะครับผมยกไว้ที่2นิ้วนะครับแล้วก็นำดินมา ส่วนพวก วัชพืชต่างๆเนี่ยก็เนี่ยปล่อยเลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวเขาก็เกิดเดี๋ยวเขาก็ กระจายลงมารอบๆโคนต้นนะครับ มันก็จะเข้าสู่หน้าหนาวนะครับมันก็อาจจะดินมันอาจจะแห้งจะอะไรก็ปล่อยให้เขาคลุมนะครับเพื่อนๆนี่นะ คลุมเลยนะครับ ผมจะทำอย่างนี้นะครับ ทุเรียนชะนีไข่ รู้สึกว่าจะเร็วนะครับต้นนี้จะไวนะครับเพื่อนๆเนี่ย ไวนะครับเนี่ยต้นนี้ไปเร็วนะครับส่วนต้นนั้นก็แตกยอด ยอดรอบนี้ออกนะครับต้นนั้นนะครับ ยอดรอบนี้ออกก็น่าจะไวเหมือนกันครับเริ่มออกนะครับตามที่ ดูผ่านมานะครับเพื่อนๆนี่นะ ส่วนสแลนก็ครบ2เดือนค่อยออกนะครับอีก2อาทิตย์ผมจะนำออกนะครับ นี่นะครับทุเรียนชะนีไข่ ที่นำมาปลูกนะครับ2ต้นนะครับ วันนี้เสริมโคกเสริมโคนนะครับ วิธีการทำก็อาจจะไม่เหมือนกับสวนใหญ่ๆนะครับเพื่อนๆสวนใหญ่ๆเขานะครับ เราก็ปลูกกัน10กว่าต้นอย่างนี้เราก็ปลูก <laughs> มันก็พอทำได้เราก็ทำนะครับเนี่ยครับค่อยๆเสริมค่อยๆแต่งไปนะครับเพื่อนๆสวนใหญ่ๆเขาก็คงจะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ดี เครื่องจักรอะไรก็พร้อมนะครับเราสวนเล็กๆเราก็ทำของเราไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เราก็จะมาติดตามกันเรื่อยๆนะครับอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับการปลูกทุเรียนนะครับที่ ภาคอีสานนะครับที่ขอนแก่นนะครับทุเรียนขอนแก่น <laughs> ทุเรียนที่ข้างๆมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับเพื่อนๆนี่นะ ชะนีไข่นะครับ ต้นพัน70ตอนนี้ก็ โอ้ ขึ้นเยอะนะครับเพื่อนๆเนี่ย70นะครับ70เซนนะครับที่ผมวัดนะตอนนี้มันก็ ผมว่าน่าจะ80แล้วนะครับเนี่ย80เซนได้นะครับเนี่ย สูงเพิ่มขึ้นมานะครับ เนี่ยแต่ก่อนต่ำกว่าไม้เนี่ย ตอนนี้ครับผมคลิปนี้ประมาณนี้ครับเพื่อนๆขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ คนเกษตรมือใหม่วันนี้นะครับ 13 ตุลาคม 2564 นะครับ อัปเดตกันแต่เช้านะครับ วันนี้ก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ไม่รู้จะตกหรือเปล่า ครับผม ขอบคุณมากครับผม เพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ